วันวิสาขบูชา คือวันที่พระพุทธเจ้านั้น ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน โดยเจ้าชายสิทธัตถะประสูติ ณ ลุมพินีสถาน เมื่อวันเพ็ญเดือน 6 โดยตรงกับวันศุกร์ขึ้น 15 ค่ำปีจอ ก่อนจะมีพุทธศักราช 80 ปี โดยความเป็นมาของวันวิสาขบูชานั้น ได้มีปรากฏหลักฐานว่า ได้มีมาตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ซึ่งสันนิษฐานว่าคงจะได้แบบอย่างมาจากลังกา โดยเมื่อประมาณ พ.ศ. 420 พระเจ้าพาติกุราช โดยเป็นกษัตริย์แห่งกรุงลังกา ได้ประกอบพิธีวิสาขบูชาอย่างมโหฬาร เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา กษัตริย์ลังกาในรัชกาลต่อๆ มาก็ทรงดำเนินรอยตาม และในปัจจุบันก็ยังถือปฏิบัติกันอยู่ ในช่วงสมัยสุโขทัยนั้น ประเทศไทยกับประเทศลังกา มีความสัมพันธ์ด้านพุทธศาสนากันอย่างใกล้ชิดมาก เพราะพระสงฆ์ชาวลังกาได้เดินทางมาเผยแผ่พุทธศาสนาที่ประเทศไทย และเชื่อว่าได้นำการประกอบพิธีวิสาขบูชามาปฏิบัติที่ประเทศไทยด้วย ต่อมาในสมัยอยุธยา สมัยธนบุรี และสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ด้วยอำนาจอิทธิพลของศาสนาพราหมณ์ได้เข้ามาครอบงำประชาชนคนไทย และศาสนาพราหมณ์นั้นมีอิทธิพลสูงกว่าอำนาจของพุทธศาสนา จึงไม่มีการปรากฏหลักฐานว่าได้มีการประกอบพิธีพุทธบูชาในวันวิสาขบูชา จนมาถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 ในช่วงปี พ.ศ. 2360 พระองค์ทรงดำริกับสมเด็จพระสังฆราช สำนักวัดราชบูรณะ ให้มีการประกอบพระราชพิธีวันวิสาขบูชาขึ้นใหม่ โดยสมเด็จพระสังฆราชถวายพระพรให้ทรงทำขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อขึ้น 14 ค่ำ 15 ค่ำ และวันแรม 1 ค่ำเดือน 6 พ.ศ. 2360 และให้จัดทำตามประเพณีเดิมทุกประการ ดังนั้นการประกอบพระราชพิธีในวันวิสาขบูชาในประเทศไทย ได้รื้อให้มีขึ้นอีกครั้งในสมัยรัชกาลที่ 2 และได้ถือปฏิบัติมาจวบจนปัจจุบัน โดยความสำคัญของวันวิสาขบูชานั้น คือวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน คือวันเพ็ญเดือนวิสาขะ จึงถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า หลักธรรมอันเกี่ยวเนื่องจากการประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานคือ ความกตัญญู อริยสัจสี่ และความไม่ประมาท ซึ่งความกตัญญูคือ ความกตเวทีต่อผู้ที่มีพระคุณ ในฐานะผู้ให้กำเนิดและผู้เลี้ยงดูมาจนเติบโต ให้การศึกษาอบรมสั่งสอน ให้ละเว้นจากความชั่ว มั่นคงในการทำความดี ต่อมาอริยสัจสี่ อริยสัจสี่คือ ความจริงอันประเสริฐ หมายถึง ความจริงที่ไม่ผันแปร เกิดขึ้นในทุกคนมีสี่ประการ คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ทุกข์ขั้นพื้นฐานคือ ทุกข์ที่เกิดจากความเกิด แก่ เจ็บ ตาย สมุทัยคือ ต้นเหตุแห่งทุกข์ ซึ่งนั่นก็คือ ตัณหานั่นเอง นิโรธคือ การแก้ปัญหา พระพุทธเจ้าตรัสว่า หากจะแก้ปัญหา จะต้องดับตัณหาให้ได้เสียก่อน ซึ่งตัณหาที่ว่าก็คือ ความอยากของมนุษย์ทุกคน และสุดท้าย มรรคคือวิธีการแก้ปัญหา พระพุทธเจ้าแสดงธรรมไว้ว่า ทุกข์คือปัญหาของชีวิตทั้งหมดที่สามารถแก้ไขได้ นั้นต้องอาศัยมรรคมีองค์แปด และสุดท้ายความไม่ประมาทคือ การมีสติ ซึ่งหมายถึงการระลึกรู้ทันการเคลื่อนไหว เช่น การนั่ง การเดิน การยืน การนอน การพูด และทั้งหมดนี่คือ หลักธรรมวันวิสาขบูชา หากท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ